ชุมชนรอบปราสาทในอดีต กุรุเกษตร และพะนุรทะนง อยู่ที่ไหนในปัจจุบัน ย้อนกลับไปในยุคสมัยที่ปราสาทพระวิหารยังคงเป็นศูนย์กลางแห่งความศรัทธาและอำนาจ บนยอดเขาพระวิหารที่สูงชัน และปกคลุมด้วยป่าทึบ ที่นี่ไม่ใช่เพียงสถานที่ศักดิ์สิทธิ์โดดเดี่ยว แต่เป็นหัวใจแห่งเครือข่ายชุมชน ที่แผ่ขยายออกไปรอบๆ ราวกับใยแมงมุมที่เชื่อมโยงชีวิตมนุษย์เข้ากับเทพเจ้า เอกสารเก่าแก่ที่บันทึกไว้ในยุคเดียวกัน ได้เปิดเผยภูมิหลังทางสังคมแห่งปราสาทแห่งนี้ โดยบรรยายถึงการมีอยู่ของชุมชนพื้นเมืองดั้งเดิม ซึ่งเป็นกลุ่มคนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่มานานก่อนที่ปราสาทจะถูกสร้างขึ้น พวกเขาอาจเป็นชาวบ้านที่ปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมบนเขา เก็บเกี่ยวผลผลิตจากป่าและแผ่นดินเพื่อการดำรงชีวิต ขณะเดียวกัน ก็มีชุมชนอีกกลุ่มที่ถูกสร้างขึ้นอย่างมีจุดมุ่งหมาย โดยกษัตริย์ผู้ครองอาณาจักรได้อุทิศ หรือมอบหมายให้พวกเขารับใช้เทวสถานโดยตรง ชุมชนเหล่านี้กระจายตัวอยู่รอบๆ ฐานเขาและบริเวณใกล้เคียง ราวกับดั่งแขนขาที่คอยสนับสนุนให้ปราสาทแห่งนี้คงอยู่และเจริญรุ่งเรือง ในบทความเชิงประวัติศาสตร์ที่เขียนขึ้นในยุคใกล้เคียงกัน ผู้เขียนได้ยกตัวอย่างชื่อชุมชนที่ปรากฏในจารึกหินเก่าแก่ เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้น ชื่อแรกคือ กุรุเกษตร ซึ่งฟังดูคล้ายกับคำศัพท์ที่เต็มไปด้วยความหมายลึกซึ้ง ชุมชนนี้ตั้งอยู่ใกล้กับเทวสถาน อาศัยน้ำจากสันเขาที่ไหลลงมาอย่างอุดมสมบูรณ์เพื่อการเพาะปลูกและชีวิตประจำวัน น้ำเหล่านั้นไม่ใช่เพียงแหล่งหล่อเลี้ยงร่างกาย แต่ยังเป็นส่วนหนึ่งของพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ที่เชื่อมโยงกับลัทธิเทวราชา ซึ่งมองว่ากษัตริย์คือตัวแทนของเทพเจ้า ชุมชนกุรุเกษตรจึงทำหน้าที่ผลิตพืชผลและทรัพยากรเพื่อถวายแด่เทวาลัย ราวกับเป็นทุ่งนาที่ถูกกำหนดให้เป็นส่วนหนึ่งของระบบศาสนาและการปกครอง พวกเขาอาจปลูกข้าวผลไม้หรือสมุนไพรที่จำเป็นต่อการประกอบพิธีกรรม โดยทุกหย่อมหญ้าที่งอกงามขึ้นมานั้น ล้วนแต่ถูกผูกโยงเข้ากับความเชื่อที่ว่า การรับใช้เทพเจ้าจะนำมาซึ่งความรุ่งเรืองแก่อาณาจักร ส่วนชื่อชุมชนอีกแห่งคือ พะนุรทะนง ซึ่งก็ตั้งอยู่ในทำเลใกล้เคียงกัน รอบๆ เทวสถานเช่นเดียวกับกุรุเกษตร ชุมชนนี้ใช้น้ำจากสันเขาที่ไหลลงมาเพื่อการชลประทานและกิจกรรมต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเชื่อมโยงกับพิธีกรรมในลัทธิเทวราชา ชื่อนี้ชวนให้นึกถึงความเข้มแข็งและความมั่นคง ราวกับเป็นฐานรากที่คอยรองรับเทวสถาน พวกเขาอาจเป็นกลุ่มคนที่ถูกคัดเลือกมาดูแลงานด้านการก่อสร้าง การบำรุงรักษา หรือแม้แต่การจัดเตรียมเครื่องเซ่นไหว้ โดยทุกกิจกรรมล้วนสะท้อนถึงการอุทิศตนเพื่อเทพเจ้าและกษัตริย์ ชุมชนเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ แต่เป็นผลจากการวางแผนของราชสำนัก เพื่อให้เทวสถานพระวิหารกลายเป็นศูนย์กลางที่ไม่เพียงแต่ทางศาสนา แต่ยังรวมถึงเศรษฐกิจและสังคมรอบๆ เขา อย่างไรก็ตาม เมื่อพูดถึงชื่อกุรุเกษตร เราต้องระมัดระวังไม่ให้สับสนในบริบทอื่น ในที่นี้มันหมายถึงชุมชนหรือทุ่งนาที่ผลิตผลผลิตเพื่อสนับสนุนเทวาลัยโดยตรง เป็นส่วนหนึ่งของระบบที่กษัตริย์สร้างขึ้นเพื่อรับใช้ศาสนสถาน ชาวบ้านที่นี่อาจทำงานหนักในการเพาะปลูกและเก็บเกี่ยว เพื่อให้แน่ใจว่ามีอาหารและวัตถุดิบเพียงพอต่อการพิธีกรรมและการดำรงชีวิตของผู้ดูแลปราสาท แต่ชื่อนี้ไม่ได้เชื่อมโยงโดยตรงกับทุ่งกุรุเกษตรที่ปรากฏในมหากาพย์มหาภารตของอินเดีย ซึ่งเป็นเรื่องราวตำนานเกี่ยวกับสงครามและวีรบุรุษในดินแดนห่างไกล ชื่อนั้นในมหาภารตอาจหมายถึงสถานที่ศักดิ์สิทธิ์หรือทุ่งรบในตำนาน แต่สำหรับจารึกที่พระวิหาร ชื่อกุรุเกษตรถูกใช้ในบริบทท้องถิ่นอย่างแท้จริง เพื่อบรรยายถึงชุมชนจริงๆ ที่มีบทบาทในการสนับสนุนเทวาลัย เราจึงต้องแยกแยะความหมายเหล่านี้ให้ชัดเจน โดยยึดมั่นตามหลักฐานจากจารึกที่แกะสลักไว้บนหินของปราสาทพระวิหารเอง ซึ่งสะท้อนถึงชีวิตและความเชื่อของผู้คนในยุคนั้นอย่างแท้จริง ไม่ใช่การนำเรื่องราวจากดินแดนห่างไกลมาปะปนกัน เรื่องราวเบื้องหลังชื่อเหล่านี้ในจารึกจึงไม่ใช่เพียงตัวอักษรที่จางหายไปตามกาลเวลา แต่เป็นหน้าต่างที่เปิดให้เราเห็นภาพของสังคมโบราณ ที่ซึ่งชุมชน ชื่อสถานที่ น้ำจากสันเขา และพิธีกรรมล้วนถักทอเข้าด้วยกัน เพื่อรักษาความศักดิ์สิทธิ์ของปราสาทพระวิหารไว้ชั่วนิรันดร์
เทวสถานปราสาทพระวิหาร ตั้งอยู่บนยอดผาเปตาดี อันเป็นหน้าผาสูงชันของเทือกเขาพนมดงรัก ตรงเส้นแบ่งเขตแดนระหว่างไทยกับกัมพูชา หากมองจากมุมสูงจะเห็นสันเขายาวทอดตัวเป็นกำแพงธรรมชาติ กั้นสองฝั่งประเทศไว้ และบนสันเขานี้เองคือที่ตั้งของศาสนสถานสำคัญ ซึ่งสร้างขึ้นเพื่อเป็นศูนย์กลางทางศาสนาและความเชื่อของผู้คนในอดีต จากตัวปราสาทหากเดินไปทางทิศเหนือลงมาตามไหล่เขา จะเชื่อมสู่พื้นราบฝั่งไทย บริเวณอำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ ร่างแผ่นดินตรงนี้เป็นทางขึ้นลงสู่ปราสาท มีเส้นทางโบราณที่ใช้สัญจรติดต่อกันมาแต่ดึกดำบรรพ์ ส่วนทางทิศใต้และทางทิศตะวันออกเป็นพื้นราบของฝั่งกัมพูชา เขตจังหวัดพระวิหารที่ปกคลุมด้วยป่าทึบและทิวเขาสลับซับซ้อน ลมหอบกลิ่นหญ้าและดินชื้นขึ้นมาถึงตัวปราสาท ทำให้เห็นความเชื่อมโยงระหว่างสิ่งปลูกสร้างศักดิ์สิทธิ์กับผืนธรรมชาติรอบด้าน ความจริงแล้วจุดที่ตั้งของปราสาทพระวิหาร ก็คือการเชื่อมระหว่างฟ้าและดิน ระหว่างโลกมนุษย์กับโลกแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และระหว่างพรมแดนของสองแผ่นดิน ดังนั้น เมื่อกล่าวถึงกุรุเกษตรและพะนุรทะนง เราอาจกำลังมองเห็นภาพเงาของผู้คนที่เคยอาศัยและดำเนินชีวิตท่ามกลางเทือกเขาพนมดงรัก โดยมีปราสาทพระวิหารเป็นเสมือนดวงใจของผืนแผ่นดินแห่งนั้น แม้กาลเวลาจะเปลี่ยนพลัน แต่เรื่องราวในภูมิทัศน์ยังดำรงอยู่และเล่าขานต่อผ่านตำแหน่งปัจจุบันที่มองเห็นได้ทั้งความเป็นจริงและความทรงจำที่ซ่อนอยู่ในหินผา
คำว่า กุรุเกษตร มีความหมายตรงตัวว่า ทุ่งของชาวกุรุ เป็นพื้นที่ราบกว้างที่เหมาะแก่การรวมคนและการทำสงคราม ในมหาภารตะที่เล่าถึงมหาสงคราม ระหว่างเครือญาติตระกูลเการพและปาณฑพ สถานที่แห่งนี้กลายเป็นสมรภูมิหลักที่เหล่าผู้กล้า แม่ทัพ และเทพเจ้ามาแสดงบทบาทสำคัญ จนกลายเป็นพื้นที่ในความทรงจำทางวัฒนธรรมของชาวชมพูทวีปมาช้านาน อย่างไรก็ดี มีการใช้ชื่อกุรุ หรือกุรุเกษตร ซ้ำในหลายพื้นที่ของโลกอินเดียเขมร เช่นปรากฏในจารึก หรือการตั้งชื่อสถานที่ในเขมร และแถบสุวรรณภูมิ แต่เหล่านั้นเป็นเพียงการยืมชื่อมาสร้างความหมายศักดิ์สิทธิ์ หรือความทรงพลัง มิได้เป็นสถานที่เดียวกันกับทุ่งกุรุเกษตรดั้งเดิมแห่งชมพูทวีป ดังนั้น บริบทภูมิศาสตร์ต้องแยกให้ชัดเจน ทุ่งที่เป็นสมรภูมิในมหาภารตะ อยู่ในเขตเดลี หรยานา และเกี่ยวเนื่องโดยตรงกับราชธานีหัสตินาปุระ ไม่ได้มีความสัมพันธ์เชื่อมโยงกับดินแดนในแถบพนมดงรัก หรือภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อย่างที่บางครั้งถูกเข้าใจผิด งานค้นคว้าร่วมสมัย และการศึกษาทางโบราณคดีต่างก็ยืนยันว่า ดินแดนของราชวงศ์กุรุในอดีตมิได้จำกัดอยู่เพียงพื้นที่เล็กๆ แต่กินความกว้างใหญ่ ตั้งแต่เดลี ลงไปหรยาณา โยงถึงปัญจาบ และทอดเชื่อมเข้ากับอุตตรประเทศ ถือเป็นหัวใจของชมพูทวีปฝ่ายเหนือ ที่มีความสำคัญทั้งด้านการเมือง ศาสนา และวรรณคดี ด้วยเหตุนี้ การแยกแยะความหมายของชื่อกุรุเกษตร เป็นสมรภูมิในมหากาพย์ของอินเดีย ไม่ใช่พื้นที่ที่เกี่ยวข้องกับเส้นเขตแดนแถบอีสานไทย เขมร จึงเป็นสิ่งสำคัญ เพื่อให้เข้าใจภูมิศาสตร์และตำนานได้อย่างถูกต้องตรงตามต้นฉบับโบราณ และไม่สับสนกับการรับอิทธิพลทางวัฒนธรรม ที่กระจายชื่อไปสู่ดินแดนอื่นภายหลัง เมื่อเทวสถานถูกสถาปนาขึ้นบนสันเขาสูงตระหง่านกลางผืนป่า สิ่งที่ตามมามิได้มีเพียงศาสนสถานศักดิ์สิทธิ์เท่านั้น หากแต่เป็นความเนืองแน่นของผู้คนหลากหลายกลุ่ม ที่เข้ามาหล่อเลี้ยงการดำรงอยู่ของศาสนาและพิธีกรรมที่เกี่ยวข้อง ความเคลื่อนไหวคึกคักของแรงงานสร้างสรรค์ เสียงเครื่องมือช่างตีหินและแกะสลัก ภาพของพราหมณ์ผู้เชื่อมโลกมนุษย์กับจักรวาล ผ่านพิธีบูชากองไฟและสวดมนต์ เป็นเหมือนจังหวะชีวิตที่ผูกพันอยู่กับเทวสถานอย่างแยกไม่ออก รอบๆ เนินเขาที่ตั้งปราสาท จึงค่อยๆ ปรากฏเป็นชุมชนขนาดเล็ก ชาวบ้านที่เข้ามาตั้งถิ่นฐาน มีทั้งกลุ่มที่สืบเชื้อสายพื้นเมือง และกลุ่มที่ย้ายถิ่นมาเพื่อรับใช้ศาสนสถานโดยตรง บ้างทำหน้าที่ดูแลเส้นทางขึ้นเขาที่คดเคี้ยวให้สามารถสัญจรได้สะดวกตลอดปี บ้างเฝ้ารักษาแหล่งน้ำซึ่งผุดออกมาจากผืนดินบนสันเขา ก่อนจะไหลลงสู่เชิงเขา เพราะน้ำนั้นไม่ใช่เพียงแค่เพื่อการหล่อเลี้ยงชีพในพื้นที่ แต่ยังถือเป็นธาราศักดิ์สิทธิ์ที่หลอมรวมกับพิธีกรรมใหญ่ประจำปี ภายในชุมชนยังมีผู้กำกับการจัดเตรียมศิวลึงค์และเครื่องสักการะต่างๆ เพื่อให้ทุกพิธีเป็นไปอย่างถูกต้องตามคัมภีร์ และทุกครั้งที่ประเพณีใหญ่เวียนมาถึง ชาวบ้านทั้งหนุ่มสาว ผู้เฒ่าและเด็กเล็ก ก็จะรวมใจกันสร้างบรรยากาศเต็มไปด้วยดนตรี การฟ้อนรำ การถวายสิ่งของ และการแบ่งอาหารบริโภคร่วมกัน ทุกสิ่งสะท้อนว่า พิธีกรรมมิใช่เพียงกิจทางศาสนา แต่เป็นแรงนำของวิถีชีวิต
เมื่อกาลเวลาผ่านไป ผู้ปกครองหรือชนชั้นพราหมณ์ ได้จารึกชื่อชุมชนเหล่านี้ลงบนแผ่นหิน เพื่อบันทึกไว้ เช่นกุรุเกษตร และพะนุรทะนง อันเสมือนการประกาศสถานะ ให้สังคมรับรู้ว่า ชุมชนเหล่านี้มีสิทธิหน้าที่และบทบาทเฉพาะต่อศาสนสถาน เป็นการผูกพันธะทั้งทางเศรษฐกิจและศักดิ์สิทธิ์ ชุมชนรอบปราสาทจึงหาใช่เพียงหมู่บ้านธรรมดา หากแต่เป็นข้อพิสูจน์ว่า พลังศาสนาเคียงคู่ควบคู่กับการเป็นอยู่ประจำวันของผู้คน โดยทรัพยากรธรรมชาติอย่างน้ำและภูมิประเทศ ถูกเปลี่ยนให้เป็นส่วนหนึ่งของโลกพิธีกรรม ภูมิทัศน์แห่งสันเขาและเชิงเขา ซึ่งในสายตาของชาวบ้านอาจเป็นเพียงธรรมชาติทั่วไป ถูกตีความและเชื่อมโยงกับจักรวาลทิพย์แห่งอำนาจเทวราชา ทำให้ภูมิประเทศและพระราชอำนาจเป็นสิ่งเดียวกัน ความศักดิ์สิทธิ์จึงไม่ได้อยู่แค่บนปราสาท แต่แผ่ลงมาสู่ทุกชุมชนที่ช่วยประคับประคองการดำรงอยู่ของเทวสถานอย่างแท้จริง
ในปัจจุบัน หากมองตามสภาพภูมิศาสตร์และพิกัดสมัยใหม่ สถานที่ที่เรียกกันในเอกสารโบราณว่า กุรุเกษตร หรือพนุรทนง หาใช่ชื่อหมู่บ้านหรือตำบลที่ยังดำรงอยู่อย่างเป็นทางการในแผนที่ หรือสารบบราชการของไทยหรือกัมพูชาไม่ หากแต่เป็นชื่อที่สะท้อนความเป็นชุมชนเก่าแก่ ซึ่งเคยรายล้อมเทวสถานสำคัญอย่างปราสาทพระวิหารมาแต่อดีต ดังนั้นเมื่อถามว่าอยู่ที่ไหนในปัจจุบัน คำตอบอยู่ที่ดินแดนรอบปราสาทพระวิหาร บนแนวสันเขาพนมดงรัก ในจังหวัดพระวิหารของกัมพูชา โดยมีพื้นที่ดังกล่าวติดกับอำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษของประเทศไทย ภูมิประเทศที่เป็นสันเขาสูงทอดยาว ทำให้ปราสาทและชุมชนดั้งเดิมตั้งอยู่ในตำแหน่งที่ทั้งสง่างามและเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญ ผู้คนในอดีตที่สถิตรอบเทวสถานมิได้ตั้งถิ่นฐานแบบหมู่บ้านในความหมายของปัจจุบัน แต่เป็นชุมชนที่หล่อเลี้ยงและดูแลสถานศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งมีบทบาททั้งทางศาสนาและการเมือง การสืบค้นตามชื่อทางการในระบบราชการปัจจุบัน จึงไม่พบรายนามของกุรุเกษตร หรือพนุรทนง แต่หากมองเชื่อมโยงทางประวัติศาสตร์ ชื่อเหล่านี้ชี้ไปยังพื้นที่เดียวกันคือ ชุมชนรอบปราสาทพระวิหาร ซึ่งยังคงมีร่องรอยแห่งอดีต แฝงอยู่ในวิถีชีวิตผู้คนและภูมิทัศน์ ดังนั้นแม้ชื่อโบราณไม่ถูกใช้เป็นชื่อเขตการปกครองในปัจจุบัน แต่เมื่อเราตีความตามผังอาณาเขตและหลักฐานทางประวัติศาสตร์แล้ว ก็ชัดเจนว่าชุมชนนามโบราณเหล่านี้ยังคงตั้งอยู่ในความหมายของพื้นที่รอบปราสาทพระวิหาร ตรงบริเวณพื้นดินสูงของพนมดงรัก ในจังหวัดพระวิหารประเทศกัมพูชา ที่เชื่อมต่อกับชายแดนอีสานใต้ของไทย จนถึงทุกวันนี้
เมื่ออ่านจารึกที่เกี่ยวข้องกับปราสาทพระวิหาร สิ่งที่สะท้อนออกมาไม่ใช่เพียงรายชื่อชุมชนที่ถูกกล่าวถึง หากแต่เป็นเรื่องราวการเดินทางของผู้คนในอดีต ที่สัมพันธ์กับโลกแห่งน้ำ ความเชื่อ และขอบเขตศักดิ์สิทธิ์ของภูเขา ซึ่งเป็นที่ตั้งของปราสาทแห่งนี้ ชื่อชุมชนที่ปรากฏในจารึก ไม่ได้ถูกเขียนไว้แบบปราศจากชีวิต มันกลับเป็นหลักฐานการดำรงอยู่ของหมู่บ้าน กลุ่มชน และระบบเศรษฐกิจที่หล่อเลี้ยงวัดวังและคนของขุนเขา ภูมิทัศน์ของพระวิหาร ตั้งอยู่บนสันเขาพนมดงรักสูงชัน มองลงไปเบื้องล่าง คือป่าดงที่ทอดตัวเป็นแนวกว้าง มีทางน้ำสายสำคัญไหลมาบรรจบ บางชื่อของชุมชนติดพันกับลำน้ำหรือบึง สะท้อนให้เห็นความผูกพันระหว่างชีวิตกับแหล่งน้ำ ในสังคมโบราณ น้ำไม่เพียงหมายถึงทรัพยากรยังชีพ แต่ยังเป็นพลังศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกเรียกขานในพิธีกรรม ทั้งเพื่อการเพาะปลูก การอุทิศถวาย และการขอความอุดมสมบูรณ์แก่ผืนดิน การตั้งถิ่นฐานรอบภูพระวิหารจึงมิได้เป็นเรื่องบังเอิญ หากแต่เป็นความเชื่อมโยงระหว่างพื้นที่สูงที่สื่อถึงโลกแห่งเทพเจ้า กับน้ำเบื้องล่างที่หล่อเลี้ยงโลกมนุษย์ ชื่อชุมชนที่บันทึกไว้เช่นเดียวกับเครือข่ายหมู่บ้านริมเชิงเขา ล้วนมีบทบาทคล้ายวงจรชีวิต ที่ส่งต่อแรงงาน ผลผลิต และความศรัทธาเข้าสู่ศูนย์กลางศักดิ์สิทธิ์เหนือยอดเขา เมล็ดข้าวและของบูชาจากหมู่บ้านเหล่านี้ ถูกนำขึ้นไปยังปราสาท ซึ่งสูงตระหง่านอยู่เหนือเส้นขอบฟ้า เป็นการยืนยันถึงระบบสัมพันธ์ที่มิได้แยกขาดระหว่างหมู่บ้านเล็กน้อยกับสถาปัตยกรรมยิ่งใหญ่
ภูมิศาสตร์ที่ถูกกล่าวถึง เมื่อโยงกับพิกัดและผืนดินในปัจจุบัน ยิ่งทำให้เห็นมิติของเขตแดนซึ่งพร่าเลือนในอดีต ชื่อแหล่งน้ำหรือผืนดินที่ใช้จารึกไว้ ไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อแบ่งกั้นประเทศ แต่เพื่อบันทึกความเป็นเจ้าของทางจิตวิญญาณ และการใช้งานร่วมกันของชุมชน ชายขอบของภูพระวิหาร เคยเป็นพื้นที่ที่ผู้คนเดินทางผ่าน แสวงหาที่ทำกิน และมีชีวิตเชื่อมโยงกันมากกว่าเป็นเส้นแข็งทื่อเหมือนแนวพรมแดนในโลกสมัยใหม่ เมื่อมองเปรียบกับวัฒนธรรมอื่น อย่างคติอินเดียที่กล่าวถึงแผ่นดินกุรุกุรุเกษตร ซึ่งเป็นภูมิทัศน์กึ่งในตำนาน สถานที่ศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้ก็ล้วนแต่ยึดโยงผู้คนเข้ากับความเชื่อเรื่องจักรวาลและน้ำหล่อเลี้ยงชีวิต ลักษณะร่วมที่เห็นได้คือภูเขาและแหล่งน้ำถูกทำให้เป็นศูนย์กลางศักดิ์สิทธิ์ และรายชื่อชุมชนกลายเป็นพยานแห่งการมีส่วนร่วมในจักรวาลวิถีนั้น เพราะฉะนั้น รายชื่อชุมชนรอบเขาพระวิหารจึงมีมากกว่าแค่ข้อมูลภูมิศาสตร์ แต่เป็นชิ้นส่วนความทรงจำทางเศรษฐกิจ วัฒนธรรม และจิตวิญญาณ ที่สะท้อนให้เห็นพลวัตระหว่างคน น้ำ และภูเขาในห้วงกาลนาน จนเมื่อเขตแดนในยุคใหม่ถูกขีดขึ้น ความหมายเหล่านี้ก็ค่อยเลือนหายไป แต่ยังคงปรากฏแฝงอยู่ในเส้นอักษรจารึกที่บอกเราว่า ชุมชนโบราณเหล่านี้ได้มีชีวิตและศรัทธาล้อมรอบขุนเขาแห่งศักดิ์สิทธิ์